ภาคอะไรครับภาคกลาง
ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ประมาณสัก 21นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่าน
ดำเนินการมา
ได้ฝึกฝน
สิริวัฒนา
วันพรุ่งนี้จะคัดเลือกให้เหลือเพียง 25 คน เพื่อเก็บตัว
ครับผม
นะครับสำหรับนะครับพิธีเปิดกับโครงการคัดเลือกตัวนะครับ ครับอยู่บริเวณซ้าย นะครับเป็นชุด การคัดเลือกตัว การคัดเลือกตัว ไปด้วยนะครับ 8นะครับขออนุญาตน้องๆแป๊บนึงนะครับ